ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลงรำลึกถึงครูเพลินพรหมแดนนะฮะ ดับอาจารย์ปรมาครูเลยนะฮะผมก็วันนี้ขอร้องเพลงของท่านสัก 2-3 เพลงนะฮะ ก็ฟังเพลงที่ คนจะนำมาร้องติดหูมากนะฮะเพลงนี้ก็ผมจำได้ก็คือเพลง ชมทุ่งนะฮะ ก็อีกสักครั้งนะฮะผมก็ขับขานนะฮะ เฮ ฮา เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจ นั่งบนหลังควายควายก็และเล่มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้า เมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจร นกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง นก กระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นโตหอยคง ฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลือง เรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ นั่นคันไทยนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจปองถ้าได้ดวนเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลา เย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา เขียวเหลือง เรืองรองข้าวรวงสีทอง มองไสวชูช่อ นั่นคันไถ เอ๊ะ นั่นใครยกยอ เสียงกอไผ่สีซอ ฟังเป็นเพลงตะลุง มั่นหมายใจปอง ถ้าได้นวลเนื้อทอง มาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันต์ทั้งวันยันรุ่ง เต้นจังหวะตะลุง บนหลังควายในยามเย็น เฮเฮ ฮาฮา เสร็จจากงานนา แล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็น มาเดินเล่นไปตามคันนา กราบขอบคุณมากนะฮะ ก็ผ่านไปนะฮะ